ถามถึงรูปคู่หน่อยครับเห็นว่ามีรูปคู่กับพี่โตโน่
ค่ะ ก็จริงๆขำอะค่ะ คือตรงที่ว่าเหมือนปกติเราไปงาน เราก็ถ่ายรูปอยู่แล้ว แต่ว่าคือด้วยความที่โอเคหนูกลับมาจากอังกฤษปั๊บวันรุ่งขึ้นก็ทำงานเลย
อืม เออ
แล้วก็ไปงานโดยที่ไม่ได้แบบทราบว่าแบบมีใครร่วมงานบ้าง พอไปถึงปั๊บก็ในงานก็คือมีหนูกับพี่โตโน่สองคนก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมตามปกติจริงๆค่ะ
อืม
หลายคนก็โยงว่าเอ๊ะเพราะตอนนี้โตโน่ก็ไปสนิทกับแตงโมซึ่งเอ่อมีเคยมีข่าวกับเรามา
อืม
เออมีประเด็นกันอยู่ก่อนหน้านี้
ก่อน
คือจริงๆ อย่างที่หนูบอกว่าคือหนูกับพี่แตงโมคือจบไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกว่าโอเค ถ้ารูปนี้มันตัดอดีตไปมันจะกลายเป็นรูปปกติทั่วไปธรรมดาจริงๆค่ะอืม
มันเหมือนกลายเป็นว่าเราตั้งใจที่จะโพสต์ให้ทางฝ่ายแตงโมเห็นอะไร
อืม
หนูมองว่ามันมันมันหนูไม่ได้คิดในส่วนนั้นจริงๆเพราะว่าตัวหนูกับพี่โมเองก็คืออย่างที่หนูบอกว่ามันมันจบไปตั้งนานแล้วค่ะ
อืม
กลัวว่าแบบคนจะโยงเอาไปเป็นประเด็นเกาเหลากันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถามตัวหนูหนูหนูไม่มีไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ
ไม่ต้องคุยต้องเคลียร์กับ
ไม่ มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะ มันเป็นรูปธรรมดามาก อืม
ตอนนี้เหมือนกระแสค่อนข้างจะโจมตีเราเหมือนกันว่าเอ้ยเราแบบพยายามจะสร้างกระแสให้ตัวเองอีกแล้วอะไรแบบ
อ่าประมาณ
ก็ต้องบอกว่าแบบหนูอาจจะโชคดีที่ต้องที่แบบหนูมีงานทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ในการที่จะสร้างกระแสหนูว่ามันมันไม่จำเป็นนะ
อืมอืมถามใน
มีคนมาเม้นด่าเราใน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 ไอจีของเรา
เออ ไอจี
ค่ะ
ว่าเอออะไรอย่างงี้แต่ว่าเราก็ไปลบแล้วเหลือแต่ข้อความที่เชียร์กับเรากับโตโน่เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยว่าไงบ้าง
ก็จริงๆ ถ้าเกิดมองไม่ว่าจะเป็นข่าวไหนก็ตามอะนะคะ
ครับ
หนูมองว่าการที่เราแบบตอบโต้กลับอะค่ะ มันมันไม่โอเค หนูว่าหนูลบคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มันค่อนข้างที่จะไม่สุภาพออกดี
อืม
อืม
กว่า เพื่อที่แฟนคลับของหนูเองก็จะได้ไม่ต้องแบบเกิดการปะทะกันระหว่างแฟนคลับใครต่อใครก็ตาม หนูขอให้มันเป็นพื้นที่ดีๆ และกันที่มีแต่คำพูดดีๆ ทุกคำพูดที่ไม่ที่ที่เขาเรียกว่าวิจารณ์แต่ว่าไม่หยาบคายหนูยังเก็บไว้นะคะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยนึกถึงใจเท่าไหร่ก็ขอขออนุญาตลบแล้วกันค่ะ
ก็คือเราไม่
ดีกว่าหนู ดีกว่าหนูตอบโต้นะหนูว่า
อ่าก็คือเราไม่มี
เออ
ดีกว่า
เจตนาอย่างอื่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการเหมือนบล็อกไอจีกันด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คนที่หนูต้องบอกเลยนะคะ คือใครที่เข้ามาด้วยเจตนาที่ไม่ได้รู้จักเราจริงๆอะนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพขออนุญาตบล็อกนะคะ เพราะมันเป็นพื้นที่ที่แบบหนูห่วงจริงๆ เพราะว่าแฟนคลับหนูรวมถึงใครหลายคนที่เป็นแฟนคลับของคนที่หนูไปเจอแล้วก็ร่วมงานถ่ายรูปหนูทำอย่างนี้เยอะอะค่ะเพราะฉะนั้นคือหนูไม่อยากให้ใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับมาทะเลาะกัน
อืม
เพราะแค่รูปอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นคือเข้ามาหนูขอด้วยความสุภาพแล้วก็ด้วยความเห็นใจกันละกันค่ะ
แต่ปุ๊กลุกมั่นใจว่าพี่แตงโมก็จะไม่เข้าใจผิดอย่างที่หลาย
อืม
ๆ คนเขาเข้าใจผิด
อืมหนูมองว่าถ้ามันมีอะไรเกินเลยหนูคงไม่เอารูปถ่ายอะมันคงไม่ต้องแบบ โชว์ว่าโหฉันถ่ายรูปมันไม่ต้องไหมอะหนูว่าหนูว่าถ้าเกิดใครติดตามอินสตาแกรมรู้อยู่แล้วว่าเวลาหนูไปร่วมงานใครหนูถ่ายรูปกับผู้ร่วมงานเสมออย่างวันนี้หนูถ่ายกับเดี๋ยวคอยดูนะคะในอินสตาแกรมจะมีรูปพี่เล็กธีรเดชแล้วก็มีรูปพี่โดนัทแน่นอนค่ะอืม
เออ เออ เออถาม
ล่าสุด
เรื่อง
ไปทำบุญค่ะ
ฮะ
ชายกับไปอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ถึงขั้นแบบว่าแย่งเตียงกันกับเอมมี่
ไม่ไม่มีอะค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่ต้องแย่งไหมไม่ไม่ได้ไปเลยค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่มีไปอัพหน้าก่อนไปเมืองนอกไม่มีแน่นอน
ไม่มี
<laughs> มีแต่ทำเลสิกเลสิกถ้าเห็นหนูที่ที่
เออ
ไอ เอส อี ก็ใช่แน่นอนค่ะทำทำเลสิกค่ะ
อืมถามเรื่องช่องหน่อยครับตอนนี้ที่เขามีช่องเจ็ดมีผู้ใหญ่เนี่ยเขาประชุมการเรื่องเกี่ยวกับดารารับงานอีเวนต์ชนกับคิวงานละครปุ๊กก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ค่ะ จริงเหรอ
อ่าเราติดโผหนึ่งในนั้นว่าเราเป็นงานอีเวนต์
เพราะเราเป็นตัวจี๊ดของช่อง
<laughs> ตัวจี๊ดเหรอ ด้วยความที่เป็นตัวจี๊ดเนี่ยค่ะทำอะไรต้องถูกต้องตามกฎระเบียบเพราะว่า
อืม
นะใครก็ต้องจับตาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือเวลาจะไปต่างประเทศทีหนูทำเรื่องล่วงหน้าหลายเดือนมากเลยอะค่ะ แล้วก็คือเวลามีงานอีเวนต์หนูเนี่ยค่ะเมื่อวานถ่ายละครเสร็จเที่ยงคืนวันรุ่งขึ้นรับอีเวนต์เลยอย่างงี้ก็คือไม่ไม่รับชนคิวละครแน่นอน
อืม อืม
ไม่เบียดเวลา
ถามรายละเอียดช่องถามรายละเอียดกองถ่ายได้ค่ะหนูให้เกียรติละครก่อนไม่มีเลยค่ะเพราะว่าหนูทำทุกอย่างอย่างถูกต้องค่ะ
อืม อืม
ที่ผ่านมาไม่เคยมีผลกระทบ ไม่เคยมีงานอีเวนต์ไหนที่ไปกระทบกับงาน
คือเวลามีงานอีเวนต์มาเราก็เลือกที่จะต้องสละอีเวนท์ที่มันทับกับคิวละครนะคะเราต้องให้ละครก่อนเพราะว่าเป็นเป็นงานหลักแล้วก็เป็นงานที่เรารักที่สำคัญคือทีมงานกลุ่มใหญ่มากกว่าค่ะอืม
คุณปุ๊กเคยรู้ไหมว่าแบบผู้ใหญ่เขากำลังประชุมเรื่องนี้กันอยู่เครียดพอสมควรหลั่งจากมีข่าวน้องขวัญอะไรอย่างนี้
ใช
ถามว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสไหมมันก็เป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่ามันเป็นการทำงานงบประมาณมันเยอะนะคะเวลาถ่ายทำละครเรื่องนึงหรือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสอะค่ะ
กลัวไหมคะว่าหลังจากนี้อาจจะมีผลกระทบกับการรับอีเวนต์ของเรา
ไม่มีเพราะว่าที่ผ่านมาคือเราทำให้ไม่สามารถที่จะเอาผิดเราได้อยู่แล้วเพราะว่าเราทำทุกอย่างอย่างถูกต้องอะค่ะเพราะว่าคือเวลาเราไปอีเวนต์อย่างเงี้ยมันก็ยังไงรับรู้กันทั้งประเทศอยู่แล้วคือหนูไม่หนูทำทุกอย่างอย่างถูกต้องจริงค่ะสามารถถามได้จากกองถ่ายค่ะ
อืมขอย้ำความสัมพันธ์นิดนึงครับปุ๊กกับสองปุ๊กกับพี่แตงโมตอนนี้คือเรายัง
อ๋อ ค่ะก็
ก็ยังร่วมงานกันได้ไหมครับ
ร่วมงานกันได้ค่ะ
เออแล้วเราได้เจอกันหลังจากที่กรณีไหม
มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหม
ไม่ได้เจอเลยค่ะ
อืม
ก็คืออย่างตอนนี้ยังสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิม
ร่วมงานได้ค่ะ
อืม